เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดียังสามารถประคับประคองตัวเองได้อยู่เรื่องของการงานมีแนวโน้มจะได้รับผิดชอบงานเพิ่มขึ้นอีกในไม่ช้าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังคอยอยู่เคียงข้างกันและกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ห่างส่วนคนโสดความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินแม้ว่าจะได้เงินมากแต่แหล่งรายได้ของคุณนั้นก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณทั้งนั้นเรื่องของการงานมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเหมือนเดินขึ้นบันไดค่อยๆเลื่อนขึ้นไปทีละนิดทีละนิดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ถึงแม้จะมีทะเลาะกันบ้างตามประสาลิ้นกับฟันแต่จริงๆแล้วในใจก็ยังรักกันและห่วงใยกันมากส่วนคนโสดยังมีโอกาสได้พบรักซึ่งคุณจะได้สานสัมพันธ์รักครั้งนี้จะเป็นการคบหาดูใจกันอย่างอบอุ่นสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายจุกจิกแค่นั้นเรื่องของการงานอยู่ในเกณฑ์ดีแต่งานก็จะหนักเพราะต้องรับผิดชอบงานเยอะแต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักยังไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนคนโสดยังสามารถรักษาความโสดได้อยู่เหมือนดั่งเกลือที่สามารถรักษาความเค็มได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้ลาภเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอเรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเหนื่อยแต่ก็ดีมากความพยายามของคุณกำลังจะเป็นผลแล้วความสำเร็จกำลังจะเข้ามาเยือนในไม่ช้าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความมั่นคงแน่แท้ไม่แปรผันส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่ดีมีอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆแต่รายจ่ายก็มีมากไม่แพ้กันเรื่องของการงานมีความราบรื่นดีมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของงานปัญหาและอุปสรรคต่างๆก็เริ่มคลี่คลายไปมากขึ้นแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักจะมีคนนอกเข้ามาวุ่นวายกับความรักของคุณแต่ถ้าคุณไม่สนใจก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นส่วนคนโสดมีโอกาสที่ได้พบรักครั้งใหม่ในช่วงนี้สูงมากสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามามากพอสมควรแต่อย่าประมาทเพราะรายจ่ายก็มากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานแม้ว่าการงานของคุณจะมีความกดดันมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ หากมีปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายลงไปเรื่อยๆส่วนคนโสดเรื่องของความรักยังเป็นเรื่องของอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินหากจะลงทุนก็ต้องเน้นการลงทุนแบบระยะยาวจะปลอดภัยที่สุดเรื่องของการงานมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบมามืดเลยก็ว่าได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ดูผิวเผินก็อาจจะดีแต่ลึกๆในใจกลับมีปัญหาบางอย่างซ่อนอยู่ส่วนคนโสดมีโอกาสได้โกอินเตอร์ได้พบรักกับคนรักใหม่กับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างศาสนา ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ